เห็นปะ อุ้ยสีเริ่มเหลืองแล้วเนาะ เหลืองเป็นบางต้น
手が
ฮะ
手がきつい。
เหรอ อันนี้ยังเขียวเหลืองเขียวเหลืองยังไม่เหลืองเต็มที่เนาะ อุ้ยหน้าตาฝรั่งอะอยู่ตรงนั้นอะ
手が痛い。
อืม ชอบชา อีกนิด โอ้ ป้ายมันของฝรั่งเลยเนาะโทโมะ
うん。朝飯がこれだったら神だよね。
อืม จะไป
弘法山公園だよ。いつも行ってた。
อือฮึ อืมอืมอืม
で、2キロあるよ。
อืม
2キロ。
นี่กินเหรอเนี่ย อาจารย์ฮิโมได้ใช่ไหมอืมไป2 กิโล
こんな歩いただけでもう足疲れる。
อืม ไป อืม
の家だ。
ไอ หอบแล้ว ไม่ได้ปีนนานเกิน <laughs> อร่อยปะ double lemon แม่ขอกินแม่กินกับฮารุจังนะ
落とさないようにね。落としたら一回の終わりだから。
อืมอืม ฮารุจังปิดฝาแม่ด้วยนะ
落としたらミルクティーあげる。
ฮะ <laughs> ไป
もうこれしかないんだよ、春の水は。
อืมยังอีกขวดหนึ่งลูกซื้อมา2 ขวดแล้วไม่เป็นไร
ともくんのやつやだ。
จะไป ともこれ大丈夫。
うん。
えฮัลโหลไหวปะ ไหวปะ ไหวปะ อะไรนะ
これでいてんじゃない。母ちゃん、これでもう降りたいくらいだよ。
เหนื่อย ไป
おお、第一広場。
ถึงขั้นหนึ่งแล้ว จุด1 กิโลเมตรมา วันนี้เห็นปะ ฟูจิซังเห็นปะ อ๋อมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
巡回路行く？
ちょっと待ってน่าจะ จุนไกโรอ๋อทางนี้ขึ้นไม่ได้เนาะこの先วันนี้ใช่ปะ
うん。
タバコ祭り花火
うん。打ち上げるの？
うん、ためここに入れない。あ
すみません。
あ。じゃあ、
誰かいますか？
じゃあวันนี้วันเดียวนะ
あっちだって。
うん。行くの？ไปเหรอ ทางนี้มันแคบ
え、食べれる場所ある？
หืม
食べれる綺麗な場所。
多分ないじゃん。
え、上登れないの？
うん。
うん。うん。もうこっちから行くと登れるらしいけど。
うん。
何から？だいたい夜8時くらいかな。
うん。อุ้ย
そうです、そうだ。
うん、はい、じゃあ。じゃあ、はい。
うん。
そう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 。
何分？
うん
3分だって。
うん。อืมเดี๋ยวก่อนลูกแต่อย่าเพิ่งเปิดก็ได้หรอกให้โทโมทำก่อนจ้าราเมง入れるでも最初これいい
トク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 。
มีแวะซื้อ
から。
คาราเกะ คาราเกะกับแฮมนะ ใส่ราเมงฮารุจังซื้ออะไรนะ โคซูโรสลัดสลัดจากธรรมจัง
やつからまず入れよう。
แม่ช่วย ที่ใส่มาแล้วกัน มีช้อนด้วยลูก
ねえ。あ、開いてたんだけど。
อะไรคะ
これ。
ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้เอาน้ำใส่
うん。後で分けるよね。
อาจารย์หิวแล้วอ่ะ
ハムは最後にしよう。
แฮมว่าเดี๋ยว
3分。
แฮมว่าเดี๋ยว เอาปิด โอเค อันนี้ใส่ถุง อร่อยวันนี้ฮารุจังกินสลัดได้เนาะ ลองเปิดดิลูก ได้ไหม
もうできたでしょう。
ลองเปิดดิ แบ่งให้ฮารุด้วยทีนี้ โอ้ โอ้ ใส่ธรรมจังใส่เลย โอ้นิ่มนี่โอ้โอเควันนี้ให้ จังให้ เปิดยากจังเลย ให้ จ้าธรรมะ
うん。
นี่ เมื่อเช้าทำข้าวต้มเอาใส่
あ、ハム。
ลืมแฮมเอ้า ลืมแฮมนะ
大事なハムが忘れる。
ต้องระวังกล้องอยู่ด้วยให้ โอเคไอ้จ้ะเดี๋ยว ทุลักทุเลเนาะ ตโมอันนี้กูดังโกยเดต เอาใส่ไปด้วยลูก เป็นไงบ้างอร่อยปะตโม อร่อยไหมลูก
うん、美味しい。
อาจังอร่อยไหมลูก แสดงว่าอย่างนี้อร่อยเนาะใช่ปะลูก
でも体力つけたでしょ。
กินหมดแล้วนะ ซุปไม่เอาเนาะ แอปเปิ้ลวะ แอปเปิ้ลมีใครกินแอปเปิ้ลกับแม่มั่ง
うん。
ไม่เอา
うん、皮るじゃん。
แอปเปิ้ลเขาต้องกินกับเปลือกลูก น่าจังอร่อยอร่อยจังเลย
あとカスだよ。
มาจังใกล้หมดยังลูก
ここ
อุ้ยมันไหลอ่ะ
僕はこれからだよ。
ก็ ตอนลง ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ตอนลงอ่ะแม่ก็ไม่ชอบตอนลง จ้ะจ้ะ
โอ้เห็นหลังคาแล้วปะ ได้ยินเสียงรถแล้ว
お、チェックポイントに来たよ、春。
อืม มาดูไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ระวังลูกโอ้โห ดูเด็กห้ามมันไม่ฟังเนาะ
อุ้ยไฟแมงลักวะเนี่ย อุ้ยใบแมงลัก ใช่ก็
4時14分、まだ間に合う。
อืมไปไป
ลุ้นลุ้นทันไหมเนี่ย อยากให้อาดู คงไปกับโทมัสลงนะ โอ้
ギリギリ間に合う。
อาจารย์โทมัสปิดลูกปิด
ไปส่งน้องก่อน ไปเดี๋ยวแม่เอารถไปจอดก่อน